มีหลักการที่เราสามารถที่จะเอาไปปรับใช้ที่จะทำให้มันดีขึ้นของตี่ลี่ฮวงจุ้ยไหม
คือเน้นที่เรื่องประตูก่อน
ครับ
ประตูหน้าบ้านผมเน้นให้เป็นบานผลักเข้าให้ได้ถ้าเรานึกย้อนกลับภาพไปจริงๆแล้วถ้าใครเคยดูภาพยนตร์จีนเก่าๆเนี่ยจะเป็นประตูบานผลักเข้าทั้งนั้น
ก็คือสมมุติจะเดินเข้าบ้านให้ผลักเข้าแล้วเดินเข้าไปไม่ให้ก็คือให้พุชไม่ให้พู
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องครับให้ผลักเข้าบางคนตั้งคำถามว่าทำไมต้องเป็นบานผลักเข้าคุณรู้หรือไม่ว่ามนุษย์เราเนี่ยในเวลาจริงๆแล้วอะกลางวันที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามีเวลาแค่6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเป็นเวลาที่มนุษย์ออกไปทำธุรกิจกลับมาหลัง6 โมงเย็นแล้วพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่เราก็ต้องเอาทรัพย์ที่เราหามาทั้งหมดทั้งวันนะเอากลับเข้าบ้าน ถูกไหมครับเสร็จแล้วพอคุณเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยโลกเราเนี่ยมันมีเป็นทิศที่สำคัญของโลกก็คือมีทิศเหนือกับทิศใต้ไม่งั้นจะมีขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ไว้ทำไมแต่ว่าการหมุนของโลกเนี่ยเพื่อให้ด้านหนึ่งโดนแสงอาทิตย์อีกด้านหนึ่งไม่โดน ในเวลากลางวันของเรา ประเทศอเมริกาอาจจะเป็นกลางคืนถูกไหม
ครับ
นั่นคือการสมดุลของเขาในเมื่อเวลากลางวันเราทำธุรกิจเสร็จแล้วเราเอาธุรกิจของเรากลับเข้าบ้านในเวลาตอนกลางคืนเราต้องปิดบ้านทุกอย่างจะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมกล่องนั้นแหละแต่ลมของธรรมชาติเนี่ยไม่ได้หยุดวิ่งหาคุณนะมันก็ยังวิ่งอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าที่เราปิดประตูบ้านไว้เนี่ยลมมันยังไปอออยู่ที่หน้าประตูคุณทั้งหมดเลยเพื่อรอเช้าวันใหม่6 โมงเช้าอีกวันหนึ่งเพื่อคุณจะรอรับลมตัวนี้เข้าบ้านแต่ถ้าเราปิดประตูบานผลักออกก็คือเกลี้ยง คุณจะรู้ไหมหรือว่าการดึงประตูเข้าหรือการเปิดประตูเนี่ยทุกครั้งที่เราเปิดเนี่ยจะมีลมชุดหนึ่งมาด้วยสังเกตไหมเวลาเราเปิดประตูผลักเข้าไปเนี่ยจะมีลมเข้ามา
มันจะมีลมตามเราไปด้วย
ใช่
ลมตามเราออกมาด้วย
นั่นคือความหมาย คนจีนเขาจะถือว่าตื่นแต่เช้าไปปัดกวาดเช็ดถูบ้านหลังบ้านเปิดประตูหลังบ้านเพื่อ เอาขยะออกวันนั้นแล้วก็เปิดรับลมวันใหม่ดึงเข้ามาเอาลมทั้งหมดผ่านเข้ามาในบ้านนะครับนี่คือความหมายของว่ารับลมวันแรกของทุกๆวันคุณจะได้ลบวันใหม่ทุกๆวันเลยนี่คือให้เปิดประตูผลักเข้าจุดต่อมาที่บอกว่า2จุดนี้ถ้าคุณทำได้อย่างน้อยๆคุณก็จะมีทรัพย์ที่เก็บอยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่คุณจะมีทรัพย์ได้จับได้ต้องได้ใช้แน่นอน
ค่ะ
จุดที่2คือห้องน้ำถ้าคุณทำห้องน้ำให้ถูกต้องก็คือหันข้างประตูหน้าบ้านหันทางไหนก็ตามคุณยืนตอนนี้ยืนอยู่ในบ้านหันออกไปหน้าบ้านประตูห้องน้ำของคุณต้องหันไม่หันจากซ้ายมาขวาก็หันจากขวามาซ้าย นี่คือห้องน้ำที่ถูกต้องแต่มันก็จะมีปลีกย่อยว่าห้องน้ำต้องเป็น step ต่ำลงไป10 เซนความหมายของ step ที่ต้องต่ำลงไป10 เซนเพราะอะไรทฤษฎีของน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำเสมอถ้าเมื่อมันไหลลงไปแล้วมันจะไหลย้อนกลับไม่ได้ นะครับก็เลยบอกว่าถ้าเดินเข้ามาแล้วพื้นเราบ้านเราต่ำลงไปเรื่อยๆอันนี้เป็นผลบวกทันทีแต่ถ้าเดินเข้ามาบ้านเหมือนทาวน์โฮมครับเดินเข้ามาแล้วมีพื้นยกสูงยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เก็บเงินลำบากแล้วเหมือนกับการกินอาหารแล้วกลืนไม่ได้เพราะมันมีอะไรขวางคออยู่คุณต้องอ้วกออกอย่างเดียวแล้ว ก็คือการใช้เงินที่ไม่ยั้งเลยนี่คือปัจจัยหลักๆของตัวบ้านอันดับแรกเลยถ้าอยากได้เรื่องของการเก็บทรัพย์ให้ได้การมีทรัพย์ให้เข้ามาหาคุณตลอดเวลาส่วนเรื่องสุขภาพเราก็จะไปว่ากันที่ห้องนอนหลอดไฟ ถ้าเตียงนอนใครมีหลอดไฟส่องอยู่ลงเตียงถามหาได้เลยคือโรคร้ายที่ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นเป็นแฟชั่นก็คือมะเร็ง
ไฟหลอดไฟที่ลงเตียงเหรอ
ถูกต้องครับไอไฟดาวไลท์ต่างๆหรือไฟซาลาเปาหรือไฟทุกอย่างที่ลงบนเตียงคุณคุณต้องเข้าใจว่าเตียงคุณเป็นสถานที่ที่คุณต้องเข้าไปนอนนิ่งๆประมาณ 7-8 ชั่วโมงอยู่แล้วทุกวันคุณลงไปนอนในนั้นไอไฟตัวเนี้ยมันมีความร้อนอยู่แล้วคุณจะเปิดหรือจะปิดหรือคุณเปิดไฟแป๊บนึงคุณปิดคุณจับเดี๋ยวหลอดไฟจะมีความร้อนแล้วหลอดไฟตัวเนี้ยมันจะพุ่งกระแสความร้อนลงมาหาคุณข้างล่างถามว่าทุกวันนี้เนื้อหรือที่เราไปกินเคยกินไหมครับที่พวกเคบับที่มันเป็นเนื้ออยู่ฝั่งนึงแล้วมีไฟอยู่อีกฝั่งนึงยังทำให้เนื้อตัวนี้สุกได้เลยถูกไหมครับนี่คือความหมายที่เราโดนทุกๆวันทุกๆวันเนื้อในร่างกายเราก็จะเกิดเป็นรอยสะเก็ดขึ้นมาจนกลายเป็นเนื้อที่ไหม้ขึ้นมานั่นคือสาเหตุของการเกิดมะเร็งภายในบ้าน
และอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีไอ้ไฟอย่างเงี้ยเราไม่เปิดเลยตั้งใจไว้เลย
ไม่เปิดเลยกระแสไฟก็อยู่ตรงนั้น
ผมเอา อ๋อมันกระแสไฟ
กระแสไฟเหมือนกับบ้านใครที่ตรงกับหม้อแปลงไฟหรือใกล้ๆกับหม้อแปลงไฟเสาไฟฟ้าอย่างเดียวไม่ผิดนะแต่ถ้ามีหม้อแปลงแล้วเราจะรู้ว่าพอเราไปยืนใกล้ๆเรารู้สึกว่าเราจะปวดหัวแล้วเพราะมันมีคลื่นความร้อนหรือคลื่นกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นบางทีจะได้ยินเสียง spark ปึ๊ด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 เป็นกระแสไฟเลยบางทีระเบิดอีกนั่นแหละคือคลื่นอันตราย
ที่ต้มยำอมรินทร์